สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia มาติดตามข่าวการเตรียมควบรวมระหว่างบริษัท TOT จำกัดมหาชน และกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ CAT โดยล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลระบุว่าวันที่ 7 มกราคมนี้จะกดปุ่มควบรวม TOT กับ CAT แล้วก็ตั้งเป็นบริษัท NT อย่างแน่นอน ชี้ประชาชนจะได้ใช้บริการโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทุกพื้นที่นำไทยก้าวสู่ประเทศดิจิทัลอย่างแข็งแกร่ง พร้อมระบุว่าหลังจากการที่มีการควบรวมเป็น NT จะเป็นบริษัทที่มีโครงสร้างพื้นฐานครบวงจรมากที่สุด มีมูลค่าทรัพย์สินมากถึง 300,000 ล้านบาท เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมยืนยันว่าการควบรวมระหว่างบริษัท TOT จำกัดมหาชน และกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ CAT ให้เป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด หรือ NT จะดำเนินการตามกำหนดเดิมอย่างแน่นอน และตนได้หารือปัญหาต่างๆกับสหภาพแรงงานแล้ว ซึ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยในวันที่ 7 มกราคม 2564 นี้ NT จะถูกจดทะเบียนอย่างสมบูรณ์ โดยหลังจากการควบรวมเป็น NT จะเป็นบริษัทที่มีโครงสร้างพื้นฐานครบวงจรมากที่สุด มีมูลค่าทรัพย์สินมากถึง 300,000 ล้านบาท แบ่งเป็น 1 เสาโทรคมนาคมกว่า 25,000 ต้นทั่วประเทศ 2 เคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศเชื่อมต่อไปยังทุกทวีป 3 ถือครองคลื่นความถี่หลักเพื่อให้บริการรวม 6 ย่านมีปริมาณ 600 เมกะเฮิรตซ์ 4 ท่อไร้สายใต้ดินมีระยะทางรวม 4,600 กิโลเมตร 5 สายเคเบิลใยแก้วนำแสง 4 ล้านคอกิโลเมตร 6 Data Center 13 แห่งทั่วประเทศ และ 7 ระบบโทรศัพท์ระหว่างประเทศที่เข้าถึงจากทุกประเทศทั่วโลก ส่วนประชาชนทั่วไปจะได้รับการบริการโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีประสิทธิภาพในประเทศเพื่อเข้าถึงโลกดิจิทัลทุกพื้นที่ ที่สำคัญ NT จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาประเทศเข้าสู่ Thailand 4.0 เป็นประเทศดิจิทัลอย่างแข็งแกร่ง และส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันให้ลูกค้าเอกชนทั้งรายใหญ่ SME และระดับสตาร์ทอัพด้วย นายพุทธิพงศ์กล่าวอีกว่า NT จะกลายเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติที่มีศักยภาพในการให้บริการโดยเฉพาะในเรื่องของ 5G และดาวเทียม ทั้งการนำดิจิตอลมาให้บริการภาคสาธารณสุข การเกษตรและคมนาคม โดย NT จะเป็นผู้รวบรวม Big Data ผ่าน 5G ที่ได้ประมูลได้ ซึ่งจะนำมาให้บริการภาคสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการลงทุนที่ซ้ำซ้อนกัน เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ เทคโนโลยีดิจิตอลกำลังเข้าสู่วิถีชีวิตของคนไทยในทุกมิติ โดยเฉพาะในยุค New Normal ซึ่งจะเป็นตัวเร่งให้เทคโนโลยีดิจิตอลพัฒนาเต็มรูปแบบเร็วขึ้น ดังนั้นการปรับองค์กรให้สอดคล้องกับวิถีใหม่ที่เปลี่ยนไปจึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน ไม่เช่นนั้นจะซ้ำรอยกับรัฐวิสาหกิจอื่นๆที่กำลังจะไปไม่ได้ เนื่องจากการไม่ยอมปรับตัวและยังเป็นแหล่งผลประโยชน์ของนักการเมืองบางคนบางกลุ่มด้วย หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ